ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันที่กลางทุ่งนาเลยค่ะทุกคน วันนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมนี่เลยค่ะ ด้านหน้าของเรากำลังสังเกตเห็นใช่ไหม แปลงถั่วของคุณน้านั่นเอง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันจ้า ก่อนถึงแปลงถั่วก็นี่เลยค่ะร่องฟักทองเดิม ที่เขารื้อออกแล้วนะคะ ไปดูถั่วกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างทุกคน สำรวจกันค่ะร่องถั่ว สวยสุดยอดกำลังงามเลย ดอกกำลังออกเพียบเลยค่ะ ฝักเล็กๆก็กำลังออก ไปลุยกันค่ะ อะชุบ อือหือ ดอกเต็มเลยค่ะ เดินไปสำรวจข้างในกัน สวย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  ว้าว กำลังออกดอกนะฮะ นี่ฮะดอกกำลังออกเต็มเลยฮะ ดูสิ ยามเย็นนะคะ มาดูยามเย็นนะ สำรวจป่าถั่วยามเย็น มีอยู่กี่แถวเนี่ย เดี๋ยวนับให้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดแถวค่ะ เป็นเจ็ดแถวที่ว้าว นะฮะ โอ้โห แบบ งามเลยค่ะ ดอกก็สวย อยู่ท่ามกลางพระอาทิตย์กำลังตกดินนะฮะ โอ้โห สวยค่ะสวย ตอนนี้ถั่วของเรากำลัง เจริญเติบโตนะคะ ออกดอก และเดี๋ยวเราก็จะมาพบกันใหม่คลิปหน้าเพื่อติดตามว่าฟักเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย